ในเมืองเล็กๆ ที่เรียกว่าอัลคาซาในสเปน เด็กสาวสามคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยในชั่วข้ามคืน บันทึกการ เก็บมันไว้มานานหลายทศวรรษตำรวจสเปนใช้เวลาหลายเดือนในการสืบสวนเรื่องนี้ แต่ได้รับคำให้การเพียงเล็กๆ น้อยๆของพยาน ซึ่งอาจจะเป็นคดีที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของสเปน ซึ่งเป็นคดีการหายตัวไปของสามเด็กสาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งของสเปน กอนซาเลส เกษตรกรวัยเกษียณ ซึ่งมีอายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี ได้ขับรถช้าๆ ไปตามเนินเขา หลังจากเกษียณอายุแล้ว เขาทำงานอดิเรกมากมาย หนึ่งในนั้นคือการเลี้ยงผึ้ง เขามีความมั่นใจมากเกี่ยวกับทักษะในการเลี้ยงผึ้งของเขา วันนี้เขาจะพาญาติของเขาโจเซ่และซาร่ามาดูผึ้งที่เขาเลี้ยงเพื่อที่จะอวด โจเซ่ได้ยินญาติของเขาโม้มาหลายสัปดาห์แล้ว และเขาอยากเห็นว่ากอนซาเลสเรียกตัวเองว่าผู้เลี้ยงผึ้งได้อย่างไรในเวลาอันสั้น เวลาประมาณ สิบโมงเช้า ทั้งสองจอดรถที่ปลายทางของถนน ซาร่าตัดสินใจที่จะนั่งพัก และสูบบุหรี่เพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้า ผู้เฒ่ากอนซาเลสไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ ดังนั้นเขาจึงเดินออกไปด้านข้าง และเพื่อต้องการที่จะยืดแข้งยืดขาของเขาสักเล็กน้อย เขาจึงไปเดินเล่นในบริเวณใกล้ๆ กอนซาเลสเดินไปที่อาคารร้าง ในเวลานี้มีวัตถุสีขาวกระจัดกระจายอยู่ใต้หญ้าข้างถนน เขาคิดว่าใครทิ้งก้นบุหรี่ไว้ ดังนั้นเขาจึงเดินไปหยิบมันขึ้นมา เมื่อเขาเปิดพุ่มไม้ออก เขาก็พบว่าสิ่งที่เขาคิดมันผิด เขาตัดสินใจที่จะเรียกโจเซ่ไปดูด้วยกัน เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้กองสิ่งของ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือกองพุ่มไม้ พวกมันถูกรวบรวมและปิดไว้บนหลุมที่ขุดขึ้นมา เห็นได้ชัดว่ามีคนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างใน โจเซ่บังเอิญพกพลั่วติดตัวมาด้วย เดิมทีเขาตั้งใจจะใช้มันจัดการกับรังผึ้ง แต่ตอนนี้เขาใช้พลั่วนี้จิ้มลงไปที่ด้านล่างของพุ่มไม้ และยกผ้าห่มผืนใหญ่ที่ห่อไว้อย่างแน่นหนาขึ้นมาอย่างแรง โจเซ่ผู้กล้าหาญใช้พลั่วเกี่ยวผ้าห่มและค่อยๆเปิดออก การเปิดของเขาได้เปิดเรื่องราวที่น่าตกใจให้กับคนรุ่นหลังของสเปน ตัวเอกของเรื่องในวันนี้คือสามเด็กสาวในอัลคาซาที่มีชื่อว่าแอนโทเนีย มาเรีย และมิเลียม พวกเธอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อาศัยอยู่ด้วยกันในเมืองเล็กๆที่อัลคาซา มันเป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียง เจ็ดพัน คน อยู่ในจังหวัดวาเลนเซียของสเปน และอัลคาซาอยู่ใกล้กับชายฝั่งตะวันออกของสเปน ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ทำให้พื้นที่นี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักเดินป่า แอนโทเนีย โกเมส โรดริเกส หรือที่รู้จักกันในชื่อโทนี่ เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในวาเลนเซียประเทศสเปน เธอเป็นเด็กสาวที่ใจดีมาก และมีความเห็นอกเห็นใจ แม่ของเธอจำได้ว่าครั้งหนึ่ง โทนี่พบลูกแมวบนถนน และพามันกลับมาบ้านและดูแลมันเสมือนลูกของเธอ แอนโทเนียที่มีความรู้และบุคลิกที่เป็นเลิศ ได้แสดงความสามารถที่น่าทึ่งในการออกแบบเสื้อผ้า นักออกแบบเสื้อผ้าอาวุโสในท้องถิ่นยูนิสชื่นชมเธอมาก เมื่อเธอฉลองวันเกิดปีที่ สิบหก ของเธอ เธอก็สามารถทำงานที่สำนักงานออกแบบของยูนิสเพื่อหารายได้ มาเรียเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เธอเป็นนักกีฬาที่เชี่ยวชาญ และมักจะได้รับรางวัลชนะเลิศในลีกโรงเรียนต่างๆ และเมื่อเธอไม่ได้ลงแข่งขัน เธอมักจะเล่นสเก็ตในเมือง ซึ่งเป็นความบันเทิงที่เธอชื่นชอบ มาเรียเป็นนักเรียนที่ทำให้ครูปวดหัวมากในการเรียนของเธอ และในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเธออายุได้ สิบสี่ ปี และกำลังเรียนซ้ำชั้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ญาติของเธอจำได้ว่า สาวน้อยคนนี้เอาแต่ใจมาก มีบุคลิกที่สดใสทั้งสนุกและดื้อรั้น มิเลียมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเธอเป็นที่นิยมมากในโรงเรียน ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามของเธอ เธอมีผมสีน้ำตาลอ่อน และตาสีฟ้า ซึ่งดึงดูดความสนใจของเด็กผู้ชายจำนวนมากในชั้นเรียน มิเลียมีความหลงใหลในบัลเล่ต์มาก รูปร่างที่เพรียวบาง และรูปลักษณ์ที่สง่างามเหมาะสำหรับกีฬาประเภทนี้มาก มิเลียไม่มีเวลามากนักเนื่องจากเพิ่งเปิดเทอม ดังนั้นในวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอจึงมักจะใช้เวลากับเพื่อนๆที่อัลคาซ่าในบ้านเกิดของเธอ แม้ว่าโทนี่จะอายุมากกว่าคนอื่นๆ แต่เมื่อพวกเธออยู่ด้วยกันนับวันก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้น แต่ทั้งสามสาวหายไปในคืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอกันแน่ ตามความทรงจำของเอสเธอร์ เพื่อนสนิทของทั้งสามสาวเล่าว่า คืนนั้นเวลาประมาณสองทุ่ม พวกเธอนัดกันว่าจะไปเที่ยวคลับแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากเธอป่วย พ่อแม่ของเธอจึงไม่อนุญาตให้ออกไปข้างนอก เธอจึงต้องมองเพื่อนๆของเธอออกไปด้วยความอิจฉา คลับแห่งนี้มีชื่อว่าคูลเลอร์ ตั้งอยู่ในเมืองปิกาเซน ห่างจากใจกลางเมืองอัลคาซ่าไปยังใจกลางเมืองปิกาเซนเพียงไม่กี่กิโลเมตร ซึ่งเทียบเท่ากับการขับรถไม่กี่นาที หรือเดินประมาณครึ่งชั่วโมง แต่น่าแปลกที่ตามการสืบสวนของตำรวจ สาวๆไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าสำหรับเข้าคลับ และสาวๆเหล่านี้ที่ยังไม่ได้ทำงาน สามารถทำได้แค่ขอเงินจากพ่อแม่ของพวกเธอเพื่อจ่ายเท่านั้น และเนื่องจากพวกเธอไม่มีรถ พวกเธอจึงขึ้นรถของเพื่อนของพวกเธอ ฟรานซิสโก และลูส แฟนสาวของเขาที่ทางเข้าเมือง เนื่องจากปลายทางที่ต่างกัน ทั้งสองคนจึงส่งพวกเธอทั้งสามคนไว้ที่ปั๊มน้ำมันชานเมือง ตามความทรงจำของพยานคนสุดท้าย ในคืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ในขณะที่เขากำลังเติมน้ำมัน ในตอนนั้นเขาเห็นผู้หญิงสามคนกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุขนอกปั๊มน้ำมัน และรถที่เพิ่งเติมน้ำมันก็หยุดอยู่ข้างๆพวกเธอ เนื่องจากพนักงานเติมน้ำมันกำลังทำงาน จึงไม่ได้ให้ความสนใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก เมื่อพวกเขาทำงานเสร็จเขาพบว่าหญิงสาวและรถคันนั้นหายไปแล้ว และตั้งแต่นั้นมาทั้งสามสาวก็หายไปในความมืด และไม่มีใครเห็นพวกเธออีกเลย ตำรวจดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจังที่มีปั๊มน้ำมันเป็นศูนย์กลาง แต่ในที่สุดก็ล้มเหลว จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผู้เลี้ยงผึ้งสองคนพบศพของหญิงสาวสามคนใกล้กับบ้านร้างในลาโลมานา พวกเธอถูกห่อด้วยผ้าห่มครึ่งหนึ่ง และถูกฝังอยู่ใต้ดิน นิติเวชตรวจดูศพทั้งสามในทันที เหยื่อทั้งสามได้ถูกละเมิดทางเพศอย่างรุนแรง และมีการทรมานทางร่างกายที่โหดร้าย และในที่สุดก็เสียชีวิตจากการถูกยิงที่ศีรษะ นอกจากนี้ ยังมีการค้นพบขนหลายเส้นในที่เกิดเหตุ ซึ่งในจำนวนนี้มี ยี่สิบเก้า เส้นที่สามารถใช้สำหรับการทดสอบ ดี เอ็น เอ ได้ จากผลการทดสอบ ดี เอ็น เอ ตรวจพบทั้งหมด เจ็ด คน และนอกเหนือจากของทั้งสามสาวแล้ว มีผู้ชายที่ไม่รู้จักอีก สี่ คน พวกเขาเป็นใครกันแน่ ในพื้นที่ใกล้ถ้ำ ตำรวจพบใบรับรองแพทย์สำหรับคนที่ชื่อแอนนิกแองเกิลวางไว้อยู่ตำรวจตัดสินว่าชายคนนี้ต้องเป็นบุคคลต้องสงสัยแน่ๆ หลังจากที่ตำรวจมาหายังบ้านของแอนนิกแองเกิล ทุกอย่างก็ดูสงบตามปกติ และเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องของทั้งสามสาวเลย หลังจากสอบสวนอย่างละเอียดแล้ว ตำรวจก็ไม่พบสิ่งที่น่าสงสัยใดๆ เบาะแสดูเหมือนจะขาดหายไปอีกครั้ง ตำรวจไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถอยทัพไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ก่อนจะถอยทัพต้องรวบรวมขนบางส่วนเพื่อให้แพทย์นิติเวชนำไปเปรียบเทียบ ในเวลานี้พวกเขาพบว่าแอนโทนีลูกพี่ลูกน้องของแองเกิลใช้โอกาสนี้เพื่อหาช่องว่างและกระโดดออกจากหน้าต่างและหันออกไปนอกรั้ว ตำรวจตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติและรีบออกไปไล่ล่าในทันที อย่างไรก็ตาม แอนโทนีได้หายตัวไปในตรอกมืด การกระทำนี้แปลกเกินไป คงจะมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ตำรวจเปรียบเทียบขนที่รวบรวมมาจากห้องของแอนโทนี และบังเอิญว่าตรงกันกับหนึ่งในชายสี่คนในที่เกิดเหตุและในที่สุดก็พบกับความคืบหน้า แอนโทนีเป็นชายหนุ่มที่มีปัญหามากมายที่เกิดในเซาเปาโล และถูกตัดสินจำคุก แปด ปีสำหรับการลักพาตัวคู่ครองของเขา เมื่อเขาก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทางเรือนจำอนุญาตให้เขาออกจากคุกชั่วคราว ตามคำบอกของครอบครัวของเขา เขามักจะหงุดหงิดและโกรธ และคนในครอบครัวกลัวเขามาก ครอบครัวให้การว่า เขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ชื่อของเขาคือมิเกล ลิคาเตอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำรวจมาถึงที่บ้านของมิเกล ริคาเตอร์ เพื่อต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่ที่แอนโทนีจะไป เขาไม่คิดว่าลิคาเตอร์จะไม่แปลกใจกับการมาถึงของตำรวจ และก่อนที่ตำรวจจะถามคำถาม เขาก็ยอมรับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของสามสาว ลิคาเตอร์และแอนโทนีพบกันเมื่อหลายปีก่อนในการทะเลาะกัน และต่อมาทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากเปรียบเทียบขน ริคาเตอร์เป็นหนึ่งในชายสี่คนในที่เกิดเหตุ จากคำให้การของริคาเตอร์ เด็กสาวทั้งสามคนได้พบกับชายหนุ่มสองคนที่เดินผ่านมาที่ปั๊มน้ำมัน ชานเมืองในคืนนั้น พวกเขาเสนอที่จะพาเด็กสาวไปส่งที่คลับ ผลก็คือเด็กสาวทั้งสามคนก็ขึ้นรถของพวกเขา และทั้งสองก็ขับรถไปที่บ้านร้างที่ห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณหนึ่งกิโลเมตรและก่อเหตุที่นั่น จากนั้นได้ย้ายเหยื่อไปอยู่ในถ้ำที่ห่างจากบ้านร้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร ถ้าทั้งสองคนก่ออาชญากรรมในกระบวนการทั้งหมด แล้วเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายอีกสองคนที่พบขนในที่เกิดเหตุล่ะ ริคาเตอร์ปิดปากเงียบในเรื่องนี้ และเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปีพศสองพันห้าร้ สี่สิบ ศาลจังหวัดวาเลนเซีย ตัดสินให้ริคาเตอร์จำคุก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี ในข้อหาฆาตกรรม สาม คดี ลักพาตัว สาม คดี และการละเมิดหญิงสาวถึง สี่ คดี แต่ศาลยังระบุว่าแอนโทนี ผู้ต้องหาหลบหนีคือผู้ต้องสงสัยหลัก เมื่อเวลาผ่านไป ทางเจ้าหน้าที่และพลเมืองไม่สามารถตามหาแอนโทนีได้ เขาถูกพบว่าอาจหลบหนีอยู่ในโปรตุเกสในเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามการสืบสวน แอนโทนีเกือบจะถูกจับในโปรตุเกส แต่เขาได้ขโมยข้อมูลประจำตัวของผู้ติดยาเสพติด เพื่อหลบหนีการจับกุมในโปรตุเกส และเขานั่งเรือพาณิชย์ของชาวไอริช แต่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เรือจะมาถึงในไอร์แลนด์ แอนโทนีก็หายไปจากสายตาของตำรวจ และในวันถัดไป ได้มีคนพบศพคนจมน้ำในทะเล เวลานี้ทุกคนคิดว่าเขาตายแล้ว แต่หลังจากการตรวจสอบทางนิติเวชพิสูจน์ได้เห็นว่าศพคนนั้นไม่ใช่เขา จนถึงทุกวันนี้ แอนโทนียังคงเป็นอาชญากรที่ต้องการตัวอันดับหนึ่งของตำรวจสากล และมุมมองของประชาชนส่วนใหญ่แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว ในขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าเขาไม่เคยออกจากสเปนเลย นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการสอบสวน มีการคาดเดาและข้อสรุปต่างๆเกี่ยวกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อปรากฏออกมาทีละอย่าง หนึ่งในข้อสรุปเหล่านี้ ข้อที่ยังคงครองตำแหน่งสูงสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักเขียนคนหนึ่งชื่อจวนโจเซ่ อาริโอรา เชื่อว่าแอนโทนีและริคาเตอร์เป็นเพียงที่กำบังของอีกสองคนที่มีอำนาจมาก เพราะคนใหญ่คนโตเหล่านี้มีอำนาจ พวกเขาจึงยกความผิดทั้งหมดไปที่ชายสองคนนี้ เพราะแพทย์นิติเวชไม่สามารถยืนยันได้ว่า สองคนที่เหลือจากสี่คนคือใครกันแน่ แม้จะมีคำแถลงอย่างเป็นทางการว่า คดีจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายการพิจารณาคดีของผู้ต้องสงสัย ครอบครัวของเหยื่อและผู้อยู่อาศัยในพื้นที่ไม่ยอมรับผลนี้ คนที่รู้สึกยอมรับไม่ได้คืออิกนาซิโอ นักข่าวของบลังโก เขาและเฟอร์นันโด กราเซีย พ่อของมิเรียมหนึ่งในเด็กสาวที่ถูกฆ่าตาย ได้ร่วมมือกันเพื่อการสืบสวนส่วนตัว และปรากฏตัวทางรายการโทรทัศน์ในท้องถิ่น พวกเขาพบข้อสงสัยมากมายในระหว่างการสอบสวน เช่นคนที่พบศพในตอนแรก ปฏิเสธการสัมภาษณ์ของพวกเขา เช่นใบรับรองแพทย์ของคนที่ชื่อแองเกิลถูกออกให้จริงเมื่อหกเดือนก่อน แต่ถูกทิ้งในที่เกิดเหตุในวันที่เกิดเหตุ ตัวอย่างเช่น พ่อของเด็กสาวที่ตกเป็นเหยื่อยังถูกคุกคามโดยบุคคลที่ไม่รู้จัก ในเวลาเดียวกัน ชายคนหนึ่งชื่อโฮเซ่ มิเกล กอนเนอร์ จิตแพทย์และนิติเวชยังเชื่อว่า ไม่มีความผิดทางเพศในประวัติศาสตร์อาชญากรรมที่ผ่านมาของแอนโทนีและริคาเตอร์ แต่พวกเขาได้ก่ออาชญากรรมที่โหดร้ายดังกล่าวอย่างกระทันหัน ในรูปแบบของความรุนแรง ซึ่งไม่สอดคล้องกับสภาพจิตใจของพวกเขา แต่แม้ว่าคนเหล่านี้จะยืนกรานกับมุมมองของพวกเขามากแค่ไหน ก็ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ที่จะพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดถูกต้อง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ หรือครอบครัวของอาชญากร ชีวิตของพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เฟอร์นันโด กราเซีย พ่อของเด็กสาวมิเรียมที่ถูกฆ่าตาย เป็นคนที่ปรากฏในสื่อบ่อยที่สุด เขาได้เริ่มแคมเปญสาธารณะเพื่อแสวงหาความยุติธรรม แม่ของมาเรียได้จมอยู่ในความเจ็บปวดของการสูญเสียลูกสาวของเธอ และปฏิเสธการสัมภาษณ์กับสื่อทั้งหมด พ่อแม่ของโทนี่ยังคงอาศัยอยู่ในอัลคาซา ครอบครัวของแอนโทนีได้เปลี่ยนนามสกุลของเขาหลังจากเหตุการณ์นั้น และพยายามที่จะแสวงหาความเป็นไปได้ที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย แต่ทุกคนรู้ว่า ทุกอย่างไม่สามารถเหมือนเดิมได้อีกต่อไป วันนี้ ยี่สิบแปด ปีของเหตุการณ์ใหญ่ที่สะเทือนใจในสเปน แม้ว่าหลายคนจะพยายามอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง เบื้องหลังคือชีวิตของสามสาว และสามครอบครัวที่แตกสลาย วันก่อนเกิดเหตุ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โทนี่อายุได้ สิบห้า ปี ได้โทรไปที่สถานีวิทยุท้องถิ่น เพื่อมอบเพลงให้กับกลุ่มเพื่อนของเธอ รวมถึงเอสเธอร์ มิเรียม และมาเรีย เพลงนี้มาจากปีเตอร์ชิลลิน นักร้องยอดนิยมชาวเยอรมัน ในการโทรครั้งนี้ พิธีกรวิทยุถามโทนี่ว่าจะทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอตอบว่าเธอไม่รู้ แต่เธอจะไม่อยู่บ้าน และอาจออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่ดีของเธอ บันทึกนี้ได้รับการเก็บรักษาไว้โดยครอบครัวของโทนี่มานานหลายทศวรรษ พอเธอและเพื่อนของเธอ ได้หายไปตลอดกาลจากวันนั้น สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่อง ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณครับ